ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อนะครับรายการเนี่ยครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยก็เช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยมีหลักกฎหมายดีๆนะครับแล้วก็มีคำพิพากษาศาลฎีกานะครับซึ่งศาลเนี่ยท่านเคยวินิจฉัยไว้คดีเนี่ยครับข้อเท็จจริงในคดีนะครับเขาเนี่ยเอารถเนี่ยนะครับมาวิ่งหาผลประโยชน์ร่วมกันนะครับคนบุคคลหนึ่งเนี่ยยินยอมนะครับให้เจ้าของรถนะครับเข้ามาวิ่งร่วมในกิจการแล้วเนี่ยยอมใช้ชื่อของตนเองนะครับเวลาไปเกิดเหตุชนกันเนี่ยกับบุคคลภายนอกนะครับคนที่ยินยอมเนี่ยจะมาปฏิเสธเนี่ยว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นนายจ้างไม่ได้เป็นผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยจะปฏิเสธค่อนข้างยากเลยนะครับเพราะว่าเอกสารหลักฐานต่างๆเนี่ยชื่อทางทะเบียนอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นชื่อของคนที่ ยินยอมให้เขามาวิ่งร่วมนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคดีเนี่ยศาลเนี่ยท่านเนี่ยจะวินิจฉัยว่าอย่างไร นะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้กันนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยที่เราจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงในคดีเนี่ยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยอยากให้ท่านเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับเวลาเกิดเหตุรถชนกันเนี่ยนะครับหรือว่าเกิดเหตุละเมิดเกิดขึ้นเนี่ยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา 420 นะครับเขาจะวางหลักเอาไว้เลยว่าผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดี แก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิด จำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นอันนี้ก็จะเป็นความรับผิดเพื่อละเมิดนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาวางหลักเอาไว้ในมาตรา 420 อย่างที่ทนายอ้อนำเรียนนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของการที่ลูกจ้างนะครับไปกระทำละเมิดในทางการที่จ้างกับบุคคลภายนอกแล้วนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาวางหลักเอาไว้ที่มาตรา 425 นะครับเขาวางหลักเอาไว้เลยว่านายจ้างต้องร่วมกันรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิดซึ่งลูกจ้างได้กระทำไปในทางการที่จ้างนั้นอันนี้ครับก็จะเป็นหลักกฎหมายนะครับซึ่งศาลเนี่ยท่านเนี่ยได้นำมาวินิจฉัยในคดีนี้ข้อเท็จจริงในคดีเนี่ยนะครับจำเลยที่2เนี่ยเช่าซื้อรถยนต์บรรทุกคันเกิดเหตุ ไปจากจำเลยที่4นะครับแม้นจำเลยที่2เนี่ยจะเป็นเพียงผู้เช่าซื้อก็สามารถนำรถยนต์บรรทุกคันเกิดเหตุเนี่ยไปยื่นขอใบอนุญาตประกอบการขนส่งส่วนบุคคลได้ นะครับการที่จำเลยที่4เนี่ยยินยอมให้จำเลยที่2เนี่ยนำรถยนต์บรรทุกคันเกิดเหตุนะครับไปใช้ในการประกอบการขนส่งและใช้ใบอนุญาตประกอบการขนส่งส่วนบุคคลนะครับของจำเลยที่4เนี่ยในขณะเกิดเหตุโดยจำเลยที่4เนี่ยนะครับมิได้ทักท้วงหรือแจ้งถอนใบอนุญาตประกอบการขนส่งของรถยนต์บรรทุกคันดังกล่าว ทั้งรถคันเกิดเหตุเนี่ยนะครับมีป้ายวงกลมซึ่งมีชื่อของจำเลยที่4ติดอยู่ที่หน้ากระจกรถด้วย พฤติการของจำเลยที่4ดังกล่าวนะครับถือได้ว่าจำเลยที่2และจำเลยที่4เนี่ยนะครับมีผลประโยชน์ร่วมกันในการประกอบการขนส่งโดยมีจำเลยที่1เนี่ยนะครับเป็นลูกจ้างขับรถบรรทุกคันเกิดเหตุเมื่อขณะเกิดเหตุกระทำละเมิดจำเลยที่1เนี่ยได้กระทำไปในทางการที่จ้างและในธุรกิจประกอบการขนส่งของจำเลยที่2และที่4โดยมีจำเลยที่3นะครับเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการของจำเลยที่4จำเลยที่3และที่4นะครับจึงต้องร่วมกันรับผิดกับจำเลยที่1และที่2ในการกระทำละเมิดของจำเลยที่1ต่อโจทก์ด้วยคดีนี้ครับโจทก์ฟ้องขอให้บังคับจำเลยทั้ง4ร่วมกันหรือแทนกันเนี่ยชดใช้เงินจำนวน 381,306 บาทนะครับแก่โจทก์พร้อมด้วยดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีนะครับของต้นเงินเนี่ย 361,000 บาทนะครับนับถัดจากวันฟ้องจนกว่าจำเลยทั้ง4เนี่ยจะชำระเสร็จคดีเนี่ยครับจำเลยที่1เนี่ยซึ่งเป็นลูกจ้างนะครับซึ่งเป็นคนขับรถเนี่ยนะครับขาดนัดยื่นคำให้การและขาดนัดพิจารณาก็คือไม่มาศาลเลยนะครับจำเลยที่2ที่3และที่4เนี่ยให้การเนี่ยขอให้ยกฟ้องนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านดูจาก คำฟ้องและคำให้การเนี่ยของจำเลยทั้ง4แล้วนะครับดูจากการสืบพยานแล้วเนี่ยศาลชั้นต้นนะครับท่านพิพากษาให้จำเลยที่1และที่2นะครับชำระเงินจำนวน 301,000 บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยนะครับในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีของต้นเงินเนี่ย 266,000 บาทนะครับนับตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคม พ.ศ. 2542 นะครับไปจนกว่าจำเลยที่1และที่2เนี่ยจะชำระเสร็จแก่โจทก์กับให้จำเลยที่1และที่2เนี่ยใช้ค่าฤชาธรรมเนียมแทนโจทก์โดยกำหนดค่าทนายความด้วย ให้ยกฟ้องนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านให้ยกฟ้องนะครับสำหรับจำเลยที่3และที่4คำขออื่นนอกจากนี้ให้ยกโจทก์เนี่ยเขาฟ้องมาเนี่ยนะครับก็คือฟ้องคนขับเจ้าของรถคนขับเนี่ยก็คือจำเลยที่1เจ้าของรถก็คือจำเลยที่2นะครับหุ้นส่วนผู้จัดการเนี่ยก็คือจำเลยที่ 3 ส่วนคนที่ให้เอารถมาวิ่งเนี่ยนะครับใช้ชื่อเนี่ยก็คือจำเลยที่ 4 ศาลชั้นต้นนะครับท่านวินิจฉัยให้จำเลยที่ 1 กับที่2เนี่ยร่วมกันรับผิดในคดีนี้นะครับยกฟ้องนะครับสำหรับจำเลยที่ 3 และก็ที่ 4 โจทก์เนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของศาลชั้นต้นนะครับโจทก์ในคดีเนี่ยก็จะยื่นอุทธรณ์นะครับศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งเนี่ยพิพากษาแก้เป็นว่า ให้จำเลยที่ 3 และจำเลยที่4นะครับร่วมกันกับจำเลยที่ 1 และที่ 2 ชำระเงินจำนวน 301,000 บาทนะครับพร้อมด้วยดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีของต้นเงิน 266,000 บาทนะครับนับตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคม 2542 นะครับไปจนกว่าจะชำระเสร็จให้แก่โจทก์กับให้จำเลยที่ 3 และที่ 4 นะครับร่วมกับจำเลยที่ 1 และที่2เนี่ยใช้ค่าฤชาธรรมเนียมเนี่ยในศาลชั้นต้นแทนโจทก์นอกจากนี้ค่าฤชาธรรมเนียมในชั้นอุทธรณ์เนี่ยให้เป็นพับพอศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านพิพากษาแก้มาแบบนี้ใช่ไหมครับจำเลยอะครับจำเลยที่ 3 ที่4เนี่ยซึ่งถูกศาลยกฟ้องในศาลชั้นต้นนะครับแต่ว่ามาศาลอุทธรณ์เนี่ยต้องมาร่วมรับผิดกับจำเลยที่ 1 ที่ 2 ด้วยเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของศาลอุทธรณ์นะครับจำเลยที่ 3 ที่4เนี่ยในคดีเนี้ยเขาก็ฎีกาขึ้นมาเลยนะครับซึ่งศาลฎีกาเนี่ยท่านวินิจฉัยว่าข้อเท็จจริงตามที่โจทก์และจำเลยทั้ง4เนี่ยมิได้ฎีกาโต้แย้งกันเนี่ยรับฟังเป็นยุติได้ว่าโจทก์นะครับเป็นเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนนค-674 เชียงใหม่นะครับจำเลยที่1เนี่ยเป็นลูกจ้างของจำเลยที่2จำเลยที่4เนี่ยนะครับเป็นนิติบุคคลประเภทห้างหุ้นส่วนจำกัดมีวัตถุประสงค์เนี่ยในการประกอบกิจการขนส่งโดยมีจำเลยที่3นะครับเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการจำเลยที่4เนี่ยมีชื่อเป็นเจ้าของรถยนต์บรรทุกคันหมายเลขทะเบียน 80-0782 ศรีสะเกษนะครับและได้รับอนุญาตให้ประกอบการขนส่งส่วนบุคคลจำเลยที่4นะครับขณะเกิดเหตุเนี่ยจำเลยที่2เนี่ยเป็นผู้ครอบครองและนำรถยนต์บรรทุกคันดังกล่าวเนี่ยไปประกอบกิจการขนส่งเหตุเกิดเมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2542 นะครับจำเลยที่1เนี่ยได้ขับรถยนต์บรรทุกคันหมายเลขทะเบียนเนี่ย 80-0782 เนี่ยศรีสะเกษนะครับไปทางการที่จ้างของจำเลยที่2มาตามถนนสายเอเชียนะครับแล่นมุ่งหน้าไปทางจังหวัดนครสวรรค์ด้วยความประมาทเมื่อถึงที่เกิดเหตุเนี่ยบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 92 ถึง 93 นะครับอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ล้อหลังด้านซ้ายของรถยนต์บรรทุกคันดังกล่าวนะครับหลุดออกจากตัวรถกระเด็นข้ามร่องกลางถนนเนี่ยมายังฝั่งตรงข้ามกระแทกถูกรถยนต์เก๋งนะครับหมายเลขทะเบียนกง-2466 นครสวรรค์ที่มีนายสุรพงษ์เนี่ยแล่นสวนทางมาตามถนนสายเอเชียมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครนะครับทำให้รถเก๋งเสียหลักไปทางด้านซ้ายและเฉี่ยวชนกับรถยนต์ของโจทก์เป็นเหตุให้รถเก๋งและรถยนต์ของโจทก์เนี่ยพลิกคว่ำตกลงไปล่องกลางถนนนะครับได้รับความเสียหายและมีผู้โดยสารเนี่ยในรถยนต์ของโจทก์เนี่ยถึงแก่ความตายนะครับ1คนเลยและได้รับอันตรายสาหัส2คนคดีนะครับมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาที่จำเลยที่3และที่4ว่าจำเลยที่3และที่4เนี่ยจะต้องร่วมรับผิดเนี่ยครับกับจำเลยที่1และที่2รับผิดต่อโจทก์หรือไม่ข้อเท็จจริงนะครับรับฟังได้ว่ารถยนต์บรรทุกนะครับคันหมายเลขทะเบียนเนี่ย 80-0782 ศรีสะเกษคันเกิดเหตุเนี่ยนะครับจำเลยที่2เนี่ยนะครับได้เช่าซื้อมาจากจำเลยที่4เมื่อวันที่10กุมภาพันธ์2541เนี่ยนะครับจำเลยที่4เนี่ยมีวัตถุประสงค์ในการประกอบกิจการขนส่ง ขณะเกิดเหตุนะครับจำเลยที่2เนี่ยเป็นผู้ครอบครองรถยนต์บรรทุกคันดังกล่าวและนำไปประกอบกิจการขนส่งนายอาคมนะครับซึ่งเป็นพยานโจทก์เนี่ยซึ่งรับราชการตำแหน่งขนส่งจังหวัดศรีสะเกษนะครับมาเบิกความว่าเงื่อนไขนะครับในการขอใบอนุญาตประกอบการขนส่งส่วนบุคคลนั้นเนี่ยผู้ยื่นคำขอเนี่ยจะต้องเป็นผู้ประกอบการและมีรถยนต์เป็นของตนเองหรือเป็นผู้เช่าซื้อก็ได้จำเลยที่2นะครับเบิกความตอบทนายโจทก์ถามค้านว่าจำเลยที่3ที่4เนี่ยก็ทราบว่า จำเลยที่2เนี่ยซื้อรถยนต์บรรทุกคันดังกล่าวเนี่ยมาเพื่อใช้ในการขนส่งนะครับในการขนส่งนั้นเนี่ยจะต้องมีใบอนุญาตประกอบการ จึงจะรับจ้างขนส่งได้ที่จำเลยที่2เนี่ยซื้อรถยนต์บรรทุกคันดังกล่าวมาเนี่ย ก็เพื่อจะใช้ใบประกอบการของจำเลยที่4นะครับเห็นว่าเมื่อจำเลยที่2เนี่ยเช่าซื้อรถยนต์บรรทุกคันเกิดเหตุไปจากจำเลยที่4นะครับแม้นจำเลยที่2เนี่ยจะเป็นเพียงผู้เช่าซื้อ ก็ย่อมสามารถเนี่ยนำรถยนต์บรรทุกคันเกิดเหตุเนี่ยไปยื่นขอใบ อนุญาตประกอบการขนส่งส่วนบุคคลได้การที่จำเลยที่4นะครับยังยินยอมให้จำเลยที่2เนี่ยนำรถยนต์บรรทุกคันเกิดเหตุเนี่ยไปใช้ในการประกอบการขนส่งและใช้ใบอนุญาตประกอบการขนส่งส่วนบุคคลเนี่ยของจำเลยที่4นะครับอยู่ในขณะเกิดเหตุโดยจำเลยที่4เนี่ยนะครับมิได้ทักท้วงหรือแจ้งถอนใบอนุญาตประกอบการขนส่งของรถยนต์บรรทุกคันดังกล่าวอีกทั้งยังได้ความจากจำเลยที่3นะครับตอบทนายโจทก์ถามค้านว่า รถคันเกิดเหตุเนี่ยนะครับมีป้ายวงกลมเนี่ยซึ่งมีชื่อของจำเลยที่4เนี่ยติดอยู่ที่หน้ากระจกรถด้วย ดังนี้ที่จำเลยที่3และที่4อ้างว่าไม่ต้องรับผิดต่อโจทก์เพราะจำเลยที่3และที่4เนี่ยไม่มีนิติสัมพันธ์ใดๆกับจำเลยที่1และที่2เนี่ยหรือรับประโยชน์จากจำเลยที่2นั้นเนี่ยจึงไม่มีน้ำหนักให้รับฟังนะครับพฤติการของจำเลยที่4ดังกล่าวเนี่ยถือได้ว่าจำเลยที่2และจำเลยที่4เนี่ยนะครับมีผลประโยชน์ร่วมกันในการประกอบการขนส่งโดยมีจำเลยที่1เนี่ยนะครับเป็นลูกจ้างขับรถบรรทุกคันเกิดเหตุเมื่อขณะเกิดเหตุนะครับกระทำละเมิดจำเลยที่1เนี่ยได้กระทำไปในทางการที่จ้างและในธุรกิจประกอบการขนส่งของจำเลยที่2และที่4โดยมีจำเลยที่3เนี่ยเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการของจำเลยที่4ดังนั้นนะครับจำเลยที่3และที่4เนี่ยจึงต้องร่วมกันรับผิดกับจำเลยที่1และที่2ต่อโจทก์ด้วย ที่ศาลอุทธรณ์ภาค1นะครับพิพากษามานั้นศาลฎีกาเนี่ยเห็นพ้องด้วยในผลนะครับฎีกาจำเลยที่3และที่4เนี่ยฟังไม่ขึ้นศาลฎีกาท่านพิพากษายืนนะครับค่าฤชาธรรมเนียมชั้นฎีกาเนี่ยให้เป็นพับคดีเนี่ยศาลชั้นต้นเนี่ยท่านพิพากษาเนี่ยให้จำเลยเฉพาะจำเลยที่1กับจำเลยที่2เนี่ยรับผิดนะครับแต่ศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านเห็นว่าจำเลยที่3เนี่ยซึ่งเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการนะครับแล้วก็จำเลยที่4เนี่ยเป็นนิติบุคคลนะครับให้ร่วมรับผิดนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยจำเลยที่3กับจำเลยที่4เนี่ยเขาก็มายื่นฎีกานะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านวินิจฉัยออกมานะครับเป็นเปาะๆเลยนะครับซึ่งการที่จำเลยที่3และที่4เนี่ยมาฎีกาโต้แย้งเนี่ยศาลฎีกาเนี่ยท่านเห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของศาลอุทธรณ์นะครับก็ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3568/2552 นะครับเช่นเคยนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับเห็นว่ารายการนี้เป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์นะครับเกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเนี่ยทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยอยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด Subscribe เรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับส่งมาให้กับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุนะครับถูกรถชนเนี่ยแล้วท่านเป็นฝ่ายถูกนะครับท่านเนี่ยไม่ทราบว่าจะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรนะครับหรือว่าคู่กรณีเนี่ยคนที่มาชนท่านเนี่ย เขาเนี่ยเพิกเฉยเลยเขาเนี่ยไม่มาสนใจไม่มาดูแลท่านเลยนะครับถ้าท่านเจอปัญหาในลักษณะแบบนี้ลองติดต่อหรือสอบถามมากับทีมงานทนายอ้อได้นะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยพร้อมที่จะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ไปใช้สิทธิ์ทางศาลนะครับหรือว่าท่านเนี่ยจะได้มีวิธีแก้ไขเนี่ยเพื่อที่จะให้คู่กรณีเนี่ยเขาเนี่ยมาเยียวยาท่านนะครับสำหรับคนที่ขับรถไปชนเขานะครับแล้วก็ตัวเองเนี่ยเป็นฝ่ายผิดนะครับก็อย่าไปเพิกเฉยนะครับเราต้องแสดงความรับผิดชอบเลยนะครับรีบเข้าไปดูแลคนเจ็บเลยนะครับบางครั้งเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยชนเขาเนี่ย3 เดือน 6 เดือนเนี่ยใจดำมากนะครับไม่เคยเข้าไปดูแลคนเจ็บเลยอย่าไปทำแบบนั้นนะครับถ้าสมมุติยังเกิดว่า สังคมรู้นะครับท่านก็จะอยู่ในสังคมลำบากอยากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งคนที่ ถูกรถชนแล้วก็คนที่ขับรถไปชนเขาอยากให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆเนี่ยไปได้ด้วยเร็ววันนะครับอยากฝากเรียนนะครับสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับอยากให้ท่านเนี่ยใช้รถใช้ถนนเนี่ยด้วยความระมัดระวังนะครับแล้วก็ขับรถเนี่ยด้วยความปลอดภัยเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรนะครับมีน้ำใจเนี่ยให้กับเพื่อนร่วมทางกับเราหนักนิดเบาหน่อยนะครับหรือว่าเราเนี่ยขับรถพลั้งเผลอไปอาจจะไปปาดหน้าเขาหรือว่าอาจจะเลี้ยวออกมาโดยไม่ทันระวังเนี่ยบางครั้งนะครับก็ต้องรีบยกไม้ยกมือนะครับหรือว่าไหว้ขอโทษเขาเลยอยู่ในสังคมด้วยกันเนี่ยในบางครั้งเนี่ยผิดพลาดเล็กน้อยอะไรเนี่ยก็ให้อภัยซึ่งกันและกันอยากฝากนะครับสำหรับคนที่ใช้รถนะครับแล้วก็มีรถเนี่ยพรบนะครับแล้วก็ประกันภาคบังคับเนี่ยท่านอย่าให้ขาดนะครับท่านต้องรีบต่อเลยท่านมีพรบเนี่ยมันก็จะคุ้มครองทั้งตัวท่านทั้งคนที่ใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับถ้าท่านมีกำลังนะครับอยากให้ท่านเนี่ยซื้อประกันภาคสมัครใจไว้ติดไว้เลยนะครับเลือกความคุ้มครองเนี่ยกับบุคคลภายนอกเนี่ยสัก1 ล้านบาทนะครับแล้วก็เวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยต่อครั้งเนี่ยรับผิดเนี่ยในวงเงินสัก10 ล้านนะครับหรือถ้าเป็นในส่วนของทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับเลือกสัก5 ล้านนะครับอันนี้ครับก็เวลาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับทางบริษัทประกันเนี่ยเขาก็จะมาช่วย support ช่วยดูแลท่านนะครับทั้งพรบภาคบังคับประกันภาคสมัครใจเนี่ยให้เป็นบริษัทเดียวกันเลยส่วนท่านเนี่ยจะซื้อของบริษัทไหนเนี่ยท่านก็ดูเอาตามความเหมาะสมนะครับวันนี้ครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเนี่ยดูรายการของเรานะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยขออนุญาตจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ